ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องในช่วงโค้งสุดท้าย โดยการฝึกซ้อมในวันนี้ทีมชาติไทยเน้นไปที่การยกระดับการเล่นในองค์ประกอบต่างๆ เพื่อให้ทีมพร้อมมากที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ก่อนการฝึกซ้อมธนกฤตโชติเมืองปัก ตัวรุกจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า ทุกคนก็มีความพยายามทำตามสิ่งที่โค้ชต้องการ พยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุด พยายามโฟกัสทำเต็มที่ จากเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผมคิดว่าทุกคนพยายามเต็มที่ ก็ต้องเพิ่มความเข้าใจในเกมการเชื่อมตำแหน่งต่อตำแหน่ง เรารู้อยู่แล้วว่าคู่ต่อสู้เป็นทีมที่มีประสบการณ์ในการไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกมาต่อเนื่อง เราต้องพยายามโฟกัสไปทีละเกม เราต้องสู้เต็มที่และเก็บแต้มจากพวกเขาให้ได้ เรามีประสบการณ์ในไทยลีกก็จะพยายามช่วยเพื่อนในบางจุด เติมทุกจุดให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ทุกคนก็อยากไปฟุตบอลเยาวชนโลก ก็พยายามเต็มที่เก็บแต้มทุกแมตช์และทำเซอร์ไพรส์ฝากแฟนฟุตบอลชาวไทย เราทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ จะพยายามเก็บผลงานที่ดีที่สุดออกมา